เข้าสู่เวิร์กช็อปที่ หนึ่ง นะครับ เราจะเรียนรู้ในเรื่องของการใช้ ChatGPT คิดธุรกิจเพื่อสร้างรายได้นะครับ เริ่มแรกเลยเนาะ อันนี้คือหน้า interface เริ่มต้นของตัว ChatGPT นะครับ เราสามารถใช้ จี พี ที สามจุดห้า หรือ จี พี ที สี่ ได้เช่นเดียวกันนะครับ ใช้เวอร์ชันไหนก็ได้นะครับ โอเค มาเริ่มเรียนรู้กันเลยครับ ในที่นี้เนาะ ผมไปกดคลิกนะครับที่ช่องของ Send a Message ผมพิมพ์ prompt เลยนะครับว่าประโยคนี้ครับ ผมพิมพ์ prompt เข้าไปแล้วเนาะ prompt นี้คือ prompt อะไรนะครับ ทุกคนสามารถพิมพ์ตามได้เนาะ prompt เนี้ยครับ ลักษณะของการเขียน prompt นะ ผมจะบอกว่าให้ ChatGPT อะครับกำหนดบทบาทตัวเอง Your role ก็คือบทบาทของคุณเนาะ ให้ ChatGPT เป็นอะไร เป็น business advisor ก็คือเป็นที่ปรึกษาด้านธุรกิจ แล้วผมก็พิมพ์ prompt ประโยคถัดมาครับ นอกจากเรากำหนด ChatGPT เป็นแบบ role play ก็คือสวมบทบาทให้ ChatGPT เป็นผู้เชี่ยวชาญนั้นๆแล้ว เราก็บอกว่าเฮ้ยเนี่ยเราสนใจในการจะสร้างธุรกิจใหม่เนาะและต้องการจำเป็นอยากจะได้ไอเดียที่มันสุดยอดมากๆนะครับ โดยฉันเนี่ยต้องการให้คุณนี่คือให้ ChatGPT นะช่วยแนะนำ suggest ไอเดียหัวข้อนี้ครับ หัวข้อนี้ทุกคนสามารถเปลี่ยนหัวข้อเลยเนาะอันนี้ผมจำลองขึ้นมาว่าเป็นหัวข้อ making money with ChatGPT ก็คืออยากจะได้ไอเดียในการสร้างรายได้หรือว่าในการสร้างเงินด้วยการใช้ ChatGPT เราสามารถเปลี่ยนหัวข้อ topic นี้เป็นอะไรก็ได้ ในสิ่งที่เราต้องการจะให้ ChatGPT ช่วยคิดให้เรา หลังจากนั้นผมก็บอกว่าให้ ChatGPT นะครับช่วยนำเสนอสัก ห้าสิบ business ideas ให้หน่อย โดยแต่ละไอเดียก็มีความยาวสัก ยี่สิบถึงสามสิบ คำ เป็นไอเดียที่ดีเนาะ เป็นเชิงของ business idea ที่ดี โอเค ผมพิมพ์ประโยค prompt แบบนี้ หลังจากนั้นเสร็จนะครับ เดี๋ยวเรามาดูคำตอบของ ChatGPT กันเนาะว่า ChatGPT จะเสนอไอเดีย ห้าสิบ รายการอะไรให้เราบ้าง ในการทำเงินด้วย ChatGPT มาดูกันเลยครับ โอเค อันแรกเขาเสนอให้ ChatGPT ไงห้าสิบ รายการแรกเนาะ มาดูเป็น Content Creator โอเค โอ้โห อันนี้เขาแบ่งให้เราเลยเนาะ ใน interface แต่ละคนนะครับ ที่ผมบอกไปเนาะ ของการทำของตัว ChatGPT อะครับ interface เวลาผลลัพธ์ของ ChatGPT Gen นะครับ เขาจะ gen แตกต่างกันเนาะ บางครั้งก็คือ gen มารวดเดียว ห้าสิบ รายการ บางครั้งก็ gen แบบแบ่งหมวดหมู่ให้เรา นะ เราสามารถจะลองกด regenerate ได้อีกรอบนึงเนาะ ในการจะดูว่าถ้าเรายังไม่พอใจผลลัพธ์เนี่ย เราก็สามารถกด regenerate ตรงปุ่มนี้ได้เมื่อทำการประมวลผลเสร็จแล้ว โอเค อันนี้ข้อดีครับ อันนี้ผมลอง test คือ ChatGPT เขาแบ่งเป็นหมวดให้เราด้วย หมวดแรกเลยเขาบอกว่าเป็น content creation ก็คือเป็น เอ ไอ copywriting service ก็คือเป็นบริการการเขียนนะครับ ก็คือเป็นการเขียนที่เหมาะสำหรับ writer เนาะที่จะ draft high quality copy เห็นไหมคุณภาพสูงได้เนาะประสิทธิภาพในการสร้างคอนเทนต์อันเนี้ยโดนมากๆ หรือจะเป็น blog generation คือหมายว่าเขียนบล็อกบทความออนไลน์ต่างๆ ให้เราได้นะข้อดีก็คือเพิ่มนะครับในเรื่องของคอนเทนต์เพิ่มความเร็วในการผลิตเนื้อหาแล้วก็ลดต้นทุนอันนี้ก็คือดีมากๆ เอ ไอ Journalism ก็คือให้ ChatGPT ทำอะไรครับ นี่เลยสร้างบทความข่าวฉบับร่างฉบับแรก ซึ่งจะช่วยเร่งขั้นตอนการทำงานของห้องข่าวได้ปะโดนเหมือนกันเนาะหรือเป็น Social Media Automation เห็นไหมครับ ผมก็เปิดแปลให้ทุกคนดูด้วยเนาะก็คือระบบอัตโนมัติของ Social Media พัฒนาสคริปต์ที่สร้างโพสต์หรือการตอบกลับที่น่าสนใจ มีประโยชน์สำหรับธุรกิจขนาดเล็กในการรักษาสถานะออนไลน์ที่กระตือรือร้น โอเค โดน หรือเป็น Script Writer Helper คือเป็นผู้ช่วยนะในการเขียนสคริปต์ก็คือเราใช้ ChatGPT เพื่อระดมความคิดและร่างสคริปต์สำหรับวิดีโอละครหรือว่าพอดแคสต์เห็นไหมครับ ตรงมาก ๆ อันนี้คือ ห้า วิธีแรกในหมวดของ Content Creation ที่ผมบอกไปเนาะแต่ละคนเราใช้ prompt เนี่ย แต่ละคนเมื่อ gen ออกมาจะมีความแตกต่างกันเนาะบางคน gen ก็คือขึ้น ห้าสิบ รายการรวดเลย หรือบางคน gen แล้ว ChatGPT บอกหมวดหมู่ให้เราด้วย อันนี้ก็คือแล้วแต่การ gen นะครับในช่วงนั้นๆนะซึ่งแต่ละคนเมื่อเรากด gen ใหม่ เช่น เราไม่พอใจอันนี้ เราอยากจะได้แบบอื่น เราก็กด regenerate ตัว ChatGPT ก็จะ gen ใหม่ให้เรานะครับ ในแต่ละครั้งจะ gen แตกต่างกัน แต่คำตอบก็จะอยู่มีความใกล้เคียงกันเนาะกับตัวโจทย์ที่เราพิมพ์ prompt บอก ChatGPT ให้ทำสิ่งที่เราต้องการ โอเค มาดูหมวดถัดมาหมวดที่ สอง ChatGPT บอกว่า Customer Service งานบริการและงานบริการมีอะไรบ้างครับ เอ ไอ Customer Support ก็คือ Support บริการสนับสนุนลูกค้า ก็คือประสานรวม เอ ไอ กับบริการลูกค้าเพื่อจัดการกับคำถามพื้นฐาน ก็ช่วยลดภาระงานของเจ้าหน้าที่ที่เป็นมนุษย์มากขึ้น อันนี้เราสามารถใช้ตัว ChatGPT เอ พี ไอ ครับ ในการไป plug in integrate กับตัวเว็บไซต์ หรือว่าตัว Product Application ของเรา และใส่ความสามารถเข้าไปแล้วไปถามตอบกันใน Channel ของเราก็ได้เช่นเดียวกัน อันนี้จะอยู่ในขั้นของ Developer เนาะที่ต้องมีการเอา เอ พี ไอ ไปประยุกต์ใช้อีกทีหนึ่ง แต่ถ้าเราใช้หน้า interface ของ ChatGPT ก็สามารถถามตอบได้เช่นเดียวกันนะครับ หรืออีกอันนึงเป็นในหมวดของ Feedback Aggregator ก็คือผู้รวบรวมคำติชม ใช้เครื่องมือเพื่อรวบรวมและสรุปบทวิจารณ์ของลูกค้าสำหรับธุรกิจ อันนี้ก็โดนเนาะ อันนี้เป็น Ticket Sorting การเรียงลำดับตั๋ว ก็ใช้ประโยชน์จาก ChatGPT ในการจัดเรียงจัดลำดับความสำคัญของตั๋วการบริการลูกค้า อันนี้ในช่วงชั่วโมงเร่งด่วนอะไรนี้ก็ทำได้เนาะ เป็น Virtual Support Assistance บริการคือผู้ช่วยช้อปปิ้งเสมือน ใช้ผู้ช่วย เอ ไอ เพื่อช่วยแนะนำผลิตภัณฑ์และคำถามที่พบบ่อยได้เหมือนกันนะ อันนี้คือในลักษณะของ customer service มาดูหมวดที่เป็นของ education and training สิ หมวดการศึกษาและการฝึกอบรม ChatGPT เอื้ออะไรได้บ้างนะ ถ้าเราจะหาเงิน โอเค ผู้ช่วยการเรียนรู้ภาษาสร้างแพลตฟอร์มที่ใช้ ChatGPT สำหรับฝึกสนทนาในภาษาต่างๆ เป็น tutoring service นะครับ ก็คือใช้ ChatGPT เพื่อเสริมผู้สอนที่เป็นมนุษย์โดยจัดการกับคำถามพื้นฐานและแบบฝึกหัด เห็นปะโดนเหมือนกันเนาะ หรือเป็นนี้นะครับ Code Tutor ก็คือแนะนำการเขียนโค้ดเลยสำหรับเป็นเขียนโค้ดมือใหม่ด้วยไวยากรณ์แล้วก็เคล็ดลับการแก้ไขจุดบกพร่อง อันนี้โดนเหมือนกันเนาะแก้ error นั่นเองแหละบั๊กอันนี้เป็น corporate training ก็คือฝึกอบรมองค์กรและสร้างสถานการณ์เชิงโต้ตอบสำหรับโปรแกรมการฝึกอบรมพนักงาน อันนี้นักเรียนนักศึกษาน่าจะชอบครับ ก็คือ homework helper ตัวช่วยทำการบ้าน พัฒนาแอปพลิเคชันที่ตอบคำถามพื้นฐานของนักเรียนในทางของ Academic เนาะทั้งโรงเรียนมหาวิทยาลัยต่างๆ อาจารย์อาจจะต้องมีการปรับตัวแล้วครับว่าถ้านักเรียนเอา ChatGPT มาช่วยในการทำการบ้านของเราจะเป็นยังไงล่ะ ดังนั้นก็จะต้องแนะนำนักเรียนหรือนักศึกษาครับว่าอยากจะให้เราใช้ความสามารถของสมองตัวเองก่อน ในการเริ่มทำโจทย์ที่เป็นวิชาพื้นฐานต่างๆก่อนเนาะแล้วค่อยใช้ ChatGPT ในการประยุกต์ใช้อีกทีหนึ่งแบบนั้นดีกว่าเพราะว่าถ้าเราอยู่ดีเอา ChatGPT มาช่วยทำการบ้านเลยครับเราจะไม่เกิดการเรียนรู้กับสิ่งที่เราได้ กลายเป็นว่าตัวสมองมนุษย์ของเราจะไม่โดน training ในวิชาต่างๆ กลายเป็นว่าใช้ตัวช่วย ChatGPT มาช่วยในการทำงานแทนทั้งหมดเนี่ยเวลาเจอสถานการณ์จริงเมื่อ เอ ไอ ช่วยเราไม่ได้เนี่ยเราอาจจะลำบากดังนั้นอาจารย์ก็เลยแนะนำว่าควรจะทำด้วยตัวเองก่อน พอเรามีความรู้พื้นฐานแน่นอนแล้วเนี่ยเราสามารถให้ ChatGPT มาเป็นตัวช่วย ให้เราต่อยอดงานเราที่ขั้น Advanced มากขึ้นได้ แบบนี้ถือว่าจะดีทั้งกับตัวเราและของกับตัว ChatGPT ด้วย เพื่อจะไปต่อยอดงานที่ทำให้สมบูรณ์ได้รวดเร็วมากที่สุดนะครับ อันนี้ก็สำคัญเช่นเดียวกันเนาะ หมวดถัดมาเขาเป็น Technical and Research ก็คือเชิงของเทคนิคและก็งานวิจัยละเป็นยังไง Data Annotation คำอธิบายประกอบข้อมูลอันนี้ได้เชิงของพวก Technical Term ครับ ใช้ใส่เพื่อใส่คำอธิบายประกอบชุดข้อมูลช่วยเหลือในโครงการการเรียนรู้ของเครื่องคือ Machine Learning Project เป็นผู้ช่วยนักวิจัยอันนี้คือโดนมากเนาะ สรุปเอกสารทางวิชาการหรือสร้างบรรณานุกรมอันนี้โดนมากๆครับ ถ้าเราใช้ที่เป็นของ จี พี ที สี่ อ่ะ จะมี plug-in เนาะที่เราสามารถดึง paper ในโลกออนไลน์เนาะและให้ ChatGPT ช่วยเขียนสรุปได้เลย อันเนี้ยดีมากๆทำได้เช่นเดียวกันแล้วแบบรวดเร็วด้วยในการสรุป เช่น มีสักประมาณ สี่ห้า หน้าเงี้ย ChatGPT ใช้เวลาสรุปเพียงไม่กี่นาทีก็คือจบแล้วอะแล้วเราอ่านได้สรุปเพียงไม่กี่วินาทีมากกว่า ไม่กี่วินาทีก็เสร็จเลย เห็นไหมครับ ดีมากๆ หรือเป็นในเชิงของ technical writing การเขียนเชิงเทคนิค เชี่ยวชาญในการสร้างร่างคือสร้าง draft คู่มือคำถามที่พบบ่อยหรือว่าคำแนะนำทางเทคนิคก็ได้เช่นเดียวกัน Content Creation ดูแลจัดการเนื้อหา พัฒนาอัลกอริทึมที่ได้รับความช่วยเหลือจาก ChatGPT ในการดูแลจัดการบทความหรือเอกสารตามเกณฑ์ที่กำหนด Idea Generator ที่เราทำเนี่ยนี่คือ Idea Generator เนาะเครื่องมือสร้างไอเดีย เพื่อระดมความคิดสำหรับหัวข้อ อาจจะใช้ในงานวิจัยโพสต์ในบล็อกหรือแคมเปญการตลาดต่างๆ ที่เราเขียน prompt เนี่ยก็เป็น Idea Generator เนาะก็คือช่วยแนะนำไอเดีย เชิง e-commerce ก็จะมีทั้งเป็นคำบรรยาย Product เนาะบรรยายใต้พวก Instagram Facebook TikTok อะไรเงี้ยเป็นรายละเอียดของสินค้าได้ หรือ Chatbot Based Sales Funnel ช่องทางการขายผ่านแชท เห็นไหมครับ Email Marketing Upsell Cross Sell Bot เห็นปะหรือเป็น Restock Alert Service แจ้งเตือนสินค้าได้ Restock Items ได้ เห็นไหมครับ ดีมาก ๆ หมวดของ Health and Well-being หมวดเชิงสุขภาพและ Chatbot นะครับในการตอบคำถามพวกสุขภาพจิต เป็น Fitness Advisors นะครับ ก็คือที่ปรึกษาด้าน Fitness โอ้โห ประโยชน์เยอะมาก Nutrition Assistant ผู้ช่วยโภชนาการ หรือเป็นพวกของ Medical เอฟ เอ คิว Bot เนาะก็คือบอทคำถามที่พบบ่อยทางการแพทย์ โอ้โห ดีมากครับ หรือเป็นอันนี้ก็ได้ครับ เป็นโค้ชเลย โค้ชสติ mindfulness เห็นไหมอันเนี้ยเยอะมาก ๆ เนาะ หมวดถัดมาหมวดแบบเป็น event and entertainment เป็นนักผู้ช่วยวางแผน virtual tour guide โอ้โห อันนี้เป็นการเป็น host เกมเนาะ host เกม เป็น fantasy sports analyst นักวิเคราะห์กีฬาแฟนตาซี อ่า มีหลาย ๆ อันเนาะ Book Summary Service ที่ผมบอกไปเนาะ สามารถช่วยสรุปหนังสือได้นะครับ มี Professional Service ก็เริ่ม Advanced มากขึ้น นี้เป็นสายพวกเชิงเทคนิคมาก ๆ พวกนะ Legal เอฟ เอ คิว Bot คำถามที่พบบ่อยทางกฎหมาย ผู้ช่วยอสังหาริมทรัพย์นะดูแลด้านอสังหาริมทรัพย์ เป็น เอช อาร์ Onboarding เนาะ อันนี้ก็คือเริ่มต้นใช้งานทรัพยากรบุคคล โอเค Onboarding ก็คือเป็น เอช อาร์ Onboarding Financial Planning Bot อันนี้โดนสำหรับสายการเงินเนาะ พวกคิดพวกวางแผน budget ต่างๆ ได้ เป็นพวก Job Interview Prep ก็คือเป็นคนที่เตรียมการสัมภาษณ์งาน ได้เลย เอามาช่วยในการเตรียมสัมภาษณ์งานเราจะไปสมัครงานในบริษัทต่างๆ Personal Service นะผู้ช่วยส่วนตัวและ Parenting Advice Life Coach Bot เห็นไหมมีเยอะมากๆนะครับ ผมจะให้ดูง่ายๆเนาะโอเค Author Needs ก็คือเฉพาะอาจจะมีพวกเป็นอันนี้ครับ Generator ที่เป็นพวกคิดสูตร ingredient ต่างๆ เช่นสูตรอาหาร เป็น travel planner สำหรับคนที่เป็นไกด์ทัวร์ก็ทำได้นะ เป็น wedding นะ helper ก็คือเป็นนักที่เป็นสถาบันแต่งงาน โอเค เป็นโบสถ์เลยเนาะ หรือเป็นนักวางแผนการแต่งงานนะครับ หรือว่าเป็น local business guide เห็นปะเยอะมากๆครับ ดูสิ climate change educator เห็นปะหรือเป็น emergency prep guide นะ emergency prep guide เห็นปะคู่มือการเตรียมความพร้อมในกรณีฉุกเฉิน อันนี้เป็นแค่เบื้องต้นนะครับ ที่ตัว ChatGPT เขา gen ให้เบื้องต้นเราสังเกตดูว่าเขา gen ให้เท่าไหร่ล่ะ ห้า เรามาเป็น สี่ โอเค ห้า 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 โอเค ห้า แล้วมาตบด้วย หก โอเค ก็จะครบเป็น สิบ นะครับ ยี่สิบ สามสิบ แล้วก็ สี่สิบ พอดีนะครับนะครับ ขอดูที่ gen เนาะเราสังเกตว่าเมื่อกี้เราดูข้างล่าง หก ใช่ไหมครับ ก็เป็นอันนี้เป็น ห้า ก็คือ ห้า ละ อันนี้ก็เป็น สิบห้า เนาะพอรวมข้างล่าง หก เมื่อกี้นะเป็น ยี่สิบ นะครับ ยี่สิบห้า สามสิบ สามสิบห้า สี่สิบ สี่สิบห้า แล้วก็ ห้าสิบ เห็นไหมครับ ครบพอดี ห้าสิบ รายการ อันนี้เป็นสิ่งที่น่าสนใจมากเนาะ เป็นการให้ ChatGPT ครับ คิดธุรกิจเพื่อสร้างรายได้ให้เรา อีกอันนึงผมลองเขียนเป็นภาษาไทยแล้วกัน ผมเขียน prompt เป็นภาษาไทย แล้วผมก็พิมพ์ตอบเลยครับ แปะไป อันนี้ผมเขียน story เดียวกัน เมื่อกี้เราเขียนเป็นภาษาอังกฤษใช่ปะเราลองเขียนเป็นภาษาไทยดูบ้างครับว่า ให้คุณสวมบทบาทเป็นที่ปรึกษาด้านธุรกิจ ที่มีประสบการณ์การทำงานมากกว่า สามสิบ ปี ทางด้านการคิดธุรกิจ นวัตกรรม อยากให้ช่วยคิดไอเดียของธุรกิจใหม่ๆ เกี่ยวกับการสร้างรายได้ด้วยการใช้ ChatGPT ตรงนี้ที่ผมบอกนะ ทุกคนสามารถเปลี่ยนหัวข้อตามที่เราต้องการได้เลย แล้วก็สวมบทบาทตรงนี้ครับ เราสามารถปรับคุณสมบัติของตัว ChatGPT ให้เป็นคนที่เราต้องการที่มีความสามารถที่เราต้องการได้เลยนะครับ โอเค แล้วก็อธิบายเนาะสั้นๆ รายการ ห้าสิบ หัวข้อขึ้นมา ที่สามารถนำไปสร้างรายได้ได้จริง อ่ะผมกด enter เดี๋ยวดู ChatGPT จะตอบว่าอะไรนะครับอันนี้เราเขียนเป็นภาษาไทย ถ้าเราเขียนภาษาไทยครับ ChatGPT ก็ตอบเป็นภาษาไทย เราสังเกตเห็นว่า pattern ในการตอบจะเหมือนที่ตอบภาษาอังกฤษเมื่อกี้เลยเนาะ เนื่องจากว่าอะไร ในการทำงานของ ChatGPT ถ้าเราอยู่ในเนื้อหาเดิมครับ เขาจะใช้ เนื่องจากเขาจะเก็บค่าตัวแปรหรือว่าความรู้เดิมไว้ด้วย ดังนั้นเมื่อเราพิมพ์ต่อๆไปในโปรเจกต์ที่อยู่ในหน้าแชทเดิมอ่ะ เขาจะรับรู้จากอดีตที่ผ่านมา พอเราพิมพ์เสร็จโอเค เขาจะเรียนรู้จากโครงสร้างข้างบนแล้ว ว่าเราตอบลักษณะไหน ตัว ChatGPT ก็จะตอบกลับมานะครับ อ่าโอเค มาดูผลลัพธ์เนาะที่ ChatGPT จะช่วยเราตอบ มีอะไรบ้าง โอเค อันนี้ก็คือสร้างเนื้อหา Content Creation โอเค บริการจัดทำโฆษณาด้วย เอ ไอ นี่เป็นภาษาไทยเนาะ ก็ไม่จำเป็นต้องแปลละ เพราะถ้าเราอ่านภาษาไทยเลยนะ มีโอเคเนื้อหา อีบุ๊กนะครับ ธุรกิจสื่อ มีบริการลูกค้า เช่นเป็นพวก ChatGPT นะ สั่งอาหาร เห็นไหม เอ ไอ จอง ระบบการจองทางการเงินนะครับ ทางภาคการศึกษามีอะไรบ้าง เห็นไหม เยอะมากๆเนาะ ดูสิ เขาเจนให้เราแบบอัตโนมัติเลยอะนะครับ ฝึกหัดทางวิทยาศาสตร์ เทคนิคการสอน ทำข้อสอบมาตรฐาน สร้างข้อเสนอโครงการ เห็นปะ แปลข้อมูลธุรกิจ แปลข้อมูลสถิติ วิจัยทางยา อีคอมเมิร์ซ เป็นอะไรอะแนะนำสินค้า คำอธิบายสินค้า แสดงการจัดการคลังสินค้า ด้านสุขภาพ มีสุขภาพจิตนะครับ มี เอ ไอ สำหรับการดูแลผู้สูงอายุ ChatGPT สำหรับแนะนำอาหาร โอเค continue generating ก็คือต่อการทำงานไปอีกนะครับ โอเค อื่นๆ มีอะไรบ้าง มีมีสร้างหลักสูตรออนไลน์ โอเค นี่เขา guideline ให้เราเนาะ มี เอ ไอ สำหรับการจัดการทรัพยากรบุคคลนะครับ ChatGPT สำหรับเกม เอ ไอ สำหรับการเลือกหุ้นนะครับ ChatGPT สำหรับศิลปะวัฒนธรรม โอ้โห เยอะมากๆ อันนี้แบบที่เขาคิดไอเดียให้เราเนาะ อันนี้ที่ผมบอกเนาะในแต่ละครั้งที่เรา gen ขึ้นมาครับ ChatGPT อาจจะ gen แตกต่างกันในแต่ละครั้งที่เรา gen เนาะ บางครั้งก็คือเขา gen ขึ้นมาเป็น ห้าสิบ รายการรวดเลย โดยไม่แบ่งหมวดหมู่ บางครั้งเขาจะแบ่งหมวดหมู่ให้เรานะ อันนี้แล้วแต่เนาะในการ gen ออกมาแต่ตัวต่างๆ จะมีความใกล้เคียงกัน อันนี้เขาบอกว่า ยี่สิบหก ถึง ห้าสิบ จะต้องเขียนในหัวข้อถัดไป เนื่องจากโอเค เขาจำกัดข้อความ คุณสามารถถาม คุณสามารถถามให้เขียนต่อได้ครับ ให้เขียนต่อ โอเค ผมพิมพ์ว่าให้เขียนต่อ ChatGPT ก็จะเขียนต่อไปครับ จากหัวข้อถัดมาเนาะ ยี่สิบห้า หัวข้อถัดมา โอเค หมวดการท่องเที่ยวและการเดินทาง เห็นปะ ถ้าสมมติเราพิมพ์มันเหมือนแบบว่าเราพิมพ์กับคนนะครับ พิมพ์กับเพื่อนเนี่ย เราอยากจะให้เขาทำอะไรก็พิมพ์ต่อไปเรื่อยๆ เขาก็จะทำการเขียนต่อให้เรา เห็นปะ ง่ายมากๆนะครับ interface อันนี้ของ interface ของผมเนี่ย ที่ผมพิมพ์ไป ChatGPT ทำการแบ่งหมวดให้เรา เพื่อให้เราเห็นข้อมูลได้ง่ายขึ้นเนาะ หรือบางครั้งเขาจะไม่ได้แบ่งหมวดก็คือพิมพ์มารวดเดียว ห้าสิบ ปิดรายการทีเดียวเลยก็ได้นะครับ แล้วแต่ถ้าเราแบบยังไม่พอใจในคำตอบ เราสามารถเมื่อประมวลผลเสร็จแล้วอะเราสามารถกด regenerating ตรงนี้ได้ เราสามารถกด regenerate ตรงนี้ได้ ก็จะ re ใหม่ ให้คำตอบใหม่กับเราได้นะครับ โอเค อันนี้เป็นแบบแบบแรกง่ายๆนะที่ผมจะให้ทุกคนเห็นนะครับว่าเราสามารถใช้งาน ChatGPT ได้ อันนี้เป็นแบบเปิดหัวแรกก่อน เวิร์กช็อปแรกก่อนให้เราดูว่าข้อมูลที่เราใส่เข้าไปเป็นภาษาอังกฤษนะครับ หรือว่าใส่เป็นภาษาไทยผลลัพธ์ก็มีความใกล้เคียงกันครับ ก็ให้คำตอบเราเหมือนกันนะครับ ในที่นี้เราผมใช้เป็นตัวของ จี พี ที สี่ เนาะ หรือว่าถ้าเราใช้ จี พี ที สามจุดห้า ผลลัพธ์ก็จะได้เหมือนกัน แต่ว่าอาจจะมีการแบ่งหมวด หรือว่าอาจจะให้รวดเดียว ห้าสิบ รายการเลยก็ได้เช่นเดียวกันนะครับ แล้วแต่การ gen ในรอบนั้นนะครับ โอเค อันนี้ครับก็เป็นข้อมูลที่ดีมากๆเนาะ ผมก็ให้เรา gen ต่อไปนะครับ ChatGPT gen ต่อไปเขียนเยอะนิดนึง เพราะว่าเราบอก ห้าสิบ รายการเนี่ยในการประมวลผลนะครับ ในการประมวลผลเราสังเกตเห็นว่า ถ้าเราใช้ จี พี ที สามจุดห้า ครับ ประมวลผลเร็วมาก พิมพ์รวดเร็ว ถ้าเราใช้ จี พี ที สี่ การประมวลผลอาจจะอาจจะช้ากว่า จี พี ที สามจุดห้า เนื่องจากว่าปริมาณคลังข้อมูลมีขนาดใหญ่กว่า เขาเลยอาจจะต้องคิดก่อนที่จะค่อยๆพิมพ์ ก็เลยใช้เวลาในการประมวลผลสักระยะหนึ่งนะ แต่ที่ผมบอกเนาะ เราสามารถใช้ สามจุดห้า หรือ สี่ ก็ได้ เพราะว่าทำงานได้เหมือนกันนะครับ อันนี้เป็นสิ่งที่ดีมาก โอเค มาสรุปแล้วครับ ผลลัพธ์ของ ChatGPT ที่ gen มานะ โอเค อันนี้คือที่เพิ่มเติมอีกสัก ยี่สิบห้า รายการที่เขาบอกมา คือมีด้านการท่องเที่ยว และการเดินทางเนาะ บริการออนไลน์ ด้านกีฬา ด้านสัตว์เลี้ยง การลงทุนการเงิน โอ้เยอะมากๆเลย สิ่งแวดล้อมและพลังงาน ด้านอาหารและเครื่องดื่ม บันเทิงและเกมนะครับ แล้วก็ทั้งหมดอื่นๆก็จะมีหลายๆแบบเห็นไหมครับ อันเนี้ยเราก็ลองดูว่าที่ ChatGPT Guideline มาเนี่ย เราจะเอาไปใช้งานในการสร้างรายได้ให้กับเราอย่างไรบ้าง ซึ่งมีเยอะมากๆ โอเค ผมลองเขียน prompt ถัดมาตรงนี้ผมอาจจะลองเปลี่ยนโจทย์ดีกว่า โจทย์ผมขอเป็น prompt เดิม แต่ว่าผมปรับโจทย์เป็นอย่างนี้ครับ จากเดิมที่เราบอกว่า make money with ChatGPT คือ make money ด้วย ChatGPT ผมบอกว่า make money โดยใช้วิธีแบบ passive income passive income คือเอาเงินไปลงทุนและให้เงินเติบโตนะเป็นทางอ้อมเนาะคือไม่ต้องเอาตัวเข้าไปทำงาน แต่ว่าสร้างระบบหรือว่าลงทุนอะไรก็ได้ที่ทำให้เกิดเงินเข้ากระเป๋าเราในทุกๆ ครั้ง กดเลยครับปึ๊บมาดูผลการ ChatGPT จะ gen ให้เราให้เรา ห้าสิบ รายการนะครับโอเค มีอะไรบ้าง real estate หมวดของ real estate นะครับ ก็เคยบ้านเช่าเนาะต่างๆนะหลากหลาย Airbnb อ่าแบบรวดเร็วเนาะ financial investment stock dividend นะครับ มีปันผลหุ้นนะเป็น bond investment นะครับเป็น peer to peer lending นะครับ มีอะไรบ้างครับ อันนี้ก็โดนเนาะ digital product นะ เป็นขาย e-book ขายคอร์สออนไลน์ ถ่ายภาพ e-commerce นะ drop shipping นะครับ print on demand automate affiliate store เห็นปะเยอะมาก ๆ ครับ software and app สร้างแอปอะไรได้บ้าง content creation อันนี้เป็นในเชิงของการหารายได้แบบ passive income นะครับ อันนี้ผมให้ ChatGPT gen ให้เรา ซึ่งในนี้ ChatGPT ขอ gen อยู่ที่ ยี่สิบห้า รายการ ผมพิมพ์ตอบไปว่า continue ให้ ChatGPT ช่วย gen ต่อให้หน่อย โอเค ChatGPT พิมพ์เพิ่มอีก ยี่สิบห้า รายการให้เราครับ generate ของตัว passive income มีพวกเป็น ทรัพย์สินทางปัญญา นะเป็นพวกเชิง Energy การเกษตรเนาะเป็น crowdfunding Automate Service นะ Subscription Box มี Entertainment นะครับ มีเป็นเยอะมาก Rental นะ Health and Fitness Financial Tools Storage Solution นะมีพวก Education เห็นไหมครับ อื่นๆเยอะมากๆ เราดูสิ ChatGPT ก็จะพยายามหาให้เราเลยว่า ช่องทางในการสร้างรายได้แบบ Passive Income อะ ที่เขาให้เรามาดู ห้าสิบ รายการอะมีอะไรบ้างเห็นปะก็ให้ผลออกมาตามนี้เลย ผมลองใส่ prompt เป็นภาษาไทยเข้าไปประโยคเดิมเนาะแต่ขอเขียนเป็นภาษาไทย แล้วผมก็เพิ่มบอกว่าการสร้างรายได้แบบ passive income เป็นภาษาไทย แล้วก็กด enter send ได้เลย หรือคลิก send นะครับ โอเค ก็แนะนำมาเหมือนกันครับ เราสังเกตเห็นว่าลักษณะของการพิมพ์เนาะจะมีความใกล้เคียงกัน เห็นปะอสังหาริมทรัพย์ มีน้ำมันค่าเช่าอสังหาริมทรัพย์ ที่ผมจะแสดงให้ทุกคนเห็นก็คือเราสามารถพิมพ์เป็นภาษาไทยหรือภาษาอังกฤษก็ได้ หรือภาษาอื่นๆก็ได้ แต่ว่าบริบทเราสังเกตว่า ถ้าครั้งแรกเขาพิมพ์แบบแบ่งหมวดหมู่ให้เราอะเราพิมพ์ prompt ถัดไปตัว ChatGPT จะแบ่งหมวดหมู่ให้เรา แต่ถ้าสมมติว่าเรา gen ครั้งแรกแล้วเป็น ห้าสิบ รายการรวดเดียว พิมพ์ครั้งถัดไปครับ ถ้าในหน้าแชทเดียวกันใช่ปะก็จะเป็น ห้าสิบ รายการรวดเดียวไปตลอด เพราะว่า ChatGPT จะจำ pattern ครับ ดังนั้นถ้าเราคุยในเรื่องเดิมตลอดในหน้า interface เดิมเนี่ย มันจะเริ่มมีความฉลาดมากขึ้น เพราะว่าเขาจะจำข้อมูลค่าตัวแปรต่างๆ ที่เราคุยกันไว้ พฤติกรรม pattern ในการแสดงผลก็จะมีความใกล้เคียงกันกับในตัวของคอนเทนต์แรก ๆ ที่เราใส่ไป แต่ถ้าเรา new chat ใหม่เป็นอีกธีมนึงเนี่ย มันจะเริ่มโปรเจกต์ใหม่ เขาอาจจะไม่ได้จำหน้านี้แล้วนะ มันก็จะเกิดการ run ใหม่อีกรอบหนึ่ง โอเค อันนี้เป็นในเชิงของการใช้ ChatGPT คิดธุรกิจเพื่อสร้างรายได้ อันนี้เราจะบอกให้ ChatGPT ก็คือหาให้เราเนาะ ห้าสิบ หัวข้อนะครับ ในที่นี้ก็เหมือนเดิมครับ ก็เพิ่มเติมนะครับนะ ในที่นี้ก็เช่นเดียวกันผมก็พิมพ์ว่าให้เขียนต่อ โอเค ง่ายๆนะครับ ChatGPT ก็เขียนต่อ ถ้ากรณีแบบว่าข้อมูลเราเยอะมากๆเนาะ เราก็พิมพ์ว่าให้เขียนต่อ หรือให้ดำเนินการต่ออะไรเงี้ย ChatGPT ก็จะทำการเขียนต่อจากงานที่เราเขียนก่อนหน้านั้นนะครับเห็นปะมีกิจกรรมและบริการที่สามารถขายอัตโนมัติโอ้โหเยอะมากๆ ที่สามารถขายอัตโนมัติสินค้าหรือบริการที่มีประโยชน์ระยะยาว อันนี้คือลักษณะของการหารายได้ผ่านวิธีการแบบ passive income มีอะไรบ้าง โอเค อันนี้ผมจะให้ ChatGPT gen ขึ้นมาให้เราเนาะ มีข้อมูลอะไรบ้าง เราก็ลองดูครับว่าเฮ้ย เราอยากจะหารายได้โดยใช้ ChatGPT เราก็พิมพ์ถามเขาเลยครับว่าถ้าจะหารายได้โดย ChatGPT มีวิธีการอะไรบ้าง และถ้าไม่ได้เป็น ChatGPT แต่ว่าจะหารายได้แบบ passive income มีอะไรบ้าง หรือเป็นการ brainstorming อื่น ๆ ที่เราจะไปประยุกต์ใช้เนี่ย ตัว ChatGPT support ทั้งหมด คุยกับเขาได้เลยครับ ใส่ prompt ให้ตรง และผลลัพธ์จะได้ตรงกับสิ่งที่เราต้องการ อันนี้ก็เป็นลักษณะเนาะของการใช้งานของตัว ChatGPT นะครับ เริ่มต้นแรกก่อน ก็คือการถาม ChatGPT ว่าให้ ChatGPT ช่วยคิดธุรกิจให้หน่อย นะแต่ธีมของเราเป็นการ make money ด้วย ChatGPT เนาะแต่นี้ผมเพิ่มหัวข้อขึ้นมา ว่าเป็นการให้ ChatGPT บอกสัก ห้าสิบ หัวข้อที่เป็นวิธีการที่จะสามารถหาเงินแบบ passive income ได้นะครับโอเค อันนี้ก็ ChatGPT ก็ gen ข้อมูลออกมาให้สวยงามมากๆนะครับ แล้วก็ได้ข้อมูลที่เป็นประโยชน์ เขาก็บอกเนาะจบรายการแล้วก็หวังว่ารายการนี้จะช่วยให้คุณเห็นภาพรวมและได้คิดถึงโอกาสในการสร้างรายได้แบบ passive income ที่เหมาะสมกับคุณขอให้โชคดีครับ เห็นปะมันจะเหมือนแบบลักษณะของการพิมพ์คุยกับเพื่อน แต่ในนี้เป็นผู้เชี่ยวชาญ ที่เราจำลองว่าเป็นผู้เชี่ยวชาญด้านธุรกิจมากกว่า สามสิบ ปีเห็นปะแล้วเขาก็เราก็ขอให้สัก ห้าสิบ รายการ ขอ gen แบ่งเป็นหมวดหมู่ให้ด้วยในที่นี้เนาะโอเค โอเค ผมตั้งเลยครับ เป็นเวิร์กช็อปที่ หนึ่ง โอเค สวยงามครับ ในอันแรกเนาะเราก็ได้เรียนรู้แล้วครับ การใช้ ChatGPT คิดธุรกิจเพื่อสร้างรายได้